เอาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับผมอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้บ่ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งดอกไม้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาหาเก็บผักนะครับ ไปเก็บผักไปกินแหน่ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงซัมเมอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เอ้า มา มาพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าผักอีหยังที่ผมพาพี่พาน้องไปเบิ่งมื้อนี้ อ่ะ อย่างแรกก็ อันนี้นี่ อันนี้กินบ่ได้เด้อครับ ผักอันนี้กินบ่ได้ดอก แต่ว่าสงสัยเบิ่งผักอันนี้เด้อ เขาจับปุ๊บคือทางใต้คือจั่งอันตีนกับแก้นี่แหม เหนียว เหนียวติดมือไปเลย คิ้ว อ้าว นี่เด้สิ่งที่เราต้องการนี่แหละครับนี่ เห็นบ่ นี่แหละผักอันนี้แหละนี่ ผักอันนี้ก็คล้ายๆกับว่าเป็นคือผักตำนิลนี่แหละ ผักตำนิล ผักตำลึงบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ไปลวกกินกับแจ่ว ลวกกินกับป่นก็ได้นะครับ ณ ตอนนี้ผมก็ โอ้ อากาศถึงแม้ว่าสิมีแดดมีหยังก็ยังหนาวอยู่เด้พี่น้อง ยังหนาวอยู่ เอ้า มันต้องยอดใหญ่ๆ ว่าซั่น ได้ยินเสียงทางพุ้นแล้ว แต่ว่าคันมาเก็บก็ต้องระวังเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นต้นตำแยเด้อนี่ อันนั้นบรันเนโต ว่าซั่น บรันเนโต อันนี้คันปึ๊บ จวดเลยครับพี่น้อง คันเฮาถืกไม้ถืกมือหยัง โอ้ย คันครับ เอ้า อันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง มันคือจั่งผักกาดบ้านเฮานี่แหละ ผักกาดหิน แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอผ่านไปซะก่อน เพราะว่าเฮามาจุดประสงค์อย่างอื่นเนาะครับ โอ้ ทางพี่เพิ่น พุ้นได้ โอ้ เพิ่นได้หลายเคแล้วตอนนี้ พุ้น พุ้น ปาด ได้แล้วลวกหนึ่งแล้วพี่น้อง
บ่เข้าไปดอก
ไป เฮาบ่ต้องเข้าไป ไป ทางนี่นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งซื่อๆเนาะครับ ว่าหาอยู่หากินทางนี้มันก็มีอยู่พวกผักพวกหญ้าครับ พอหาลวกกินได้สบายๆอยู่ บ่ต้องปลูกเองครับ บ่ต้องปลูกเอง ผักอันนี้มันสิขึ้นมา แรกๆก็ เอาเจ้าขึ้นรถบ่เฒ่าก็เปิดรถกันนะ ไป ได้ลวกหนึ่งแล้วล่ะว่าซั่น อู้ แต่ว่ามันคือเป็นแต่หกคักแท้เนาะหม่องนี้ โอ้ พู้นน่ะ ป้า แต่ว่าแต่บ่อยากบุกเข้าไป นี่แหละครับ มันสิอยู่จั่งซี้นั่นแหละ เดี๋ยวเนาะ ยอดเกเดนั่นแหละ นั่นแหละ เออ ฮะ นั่น เห็นบ่ ก็เคยถืกอยู่ครับ แต่ว่า <coughs> มันมีวิธีแก้ของมันก็คือเอา คันเนี่ย เห็นบ่นี่ เดี๋ยวนี้ก็คือหญ้านี่แหละ บาดเสียวนี่ว่านี่ นี่ บรันเนโตนี่แหละ ปึ๊บเลยเข้าไป ครับ เอาระวังตัว บ่ต้องเข้าไปเบิ่ง ใส่ว่า พุ่น อ๋อ พุ่นได้เป็นยอดมันเฮ็ดได้
เป็นยอดใหญ่ๆอยู่แต่ว่า
เออ พุ่นข้างในแฮงหมกๆข้างใน พุ่นข้างใน
เออ
พอแล้วมั้ง ได้ละ ได้ละอ้อมหนึ่งแล้ว <coughs> มันก็สิอยู่จั่งซี้แหละครับ บ่ได้หายากครับ มันจะอยู่นำป่านำนี่หน่อยๆ โอ้ย มื้อนี้เขาขุดออกเลยตัวนี้แหม อยู่ไสก็อยู่หม่องหั้นล่ะว่าซั่น เอาหัว เอาครับ เมื่อได้เห็นแล้วว่าผักมันเป็นจั่งใดนะครับ กะคันไปย่ำย่างไปนำป่านำหยังกะ คันเห็นอยู่ข้างที่ข้างทางกะเก็บมากินได้นะครับ เก็บมากินได้ บ่ต้องย้าน ในคลิปนี้ก็ขอฝากฟังไว้ส่ำนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ